สวัสดีค่ะ วันนี้ยายปานจะพาไปปักชำใบโหระพานะคะ ปักชำง่ายๆนะคะ ติดง่ายโตเร็วแตกยอดเร็วค่ะ มือใหม่ก็ปักชำได้นะคะ เดี๋ยวยายปานจะพาไปปักชำเลยค่ะโหระพานะคะ แบบเราไม่ต้องเพาะเมล็ดค่ะ แบบนี้ได้กินเร็วมากเลยนะคะ แล้วก็แตกยอดออกมา ใบใหญ่ใบเขียวนะคะ วันนี้นะคะยายปานจะพาไปปักชำง่ายๆ มือใหม่ก็ปักชำได้ค่ะ ปักชำง่ายๆนะคะ ปักชำใบโหระพา วันนี้นะคะยายปานก็จะพามาใส่ปุ๋ยทำยังไงให้เขาแตกยอดเร็ว ใบใหญ่ใบเขียวแบบนี้นะคะส่วนกระถางนี้ยายปันปักชำเอาไว้สองอาทิตย์นะคะ ก็แตกยอดออกมาไวมาก ก็ติดง่ายค่ะ ก็ยอดไปกินได้แล้วเนี่ย ปานก็จะพามาบำรุงใส่ปุ๋ยที่เราปักชำเอาไว้แบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะพาไปปักชำก่อนค่ะ ส่วนนะคะที่ยายปันจะพามาปักชำใบโหระพานี่แหละค่ะ ที่ซื้อมาจากตลาด เราก็เลือกลำต้นที่ใหญ่และสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ให้เขาสดใหม่ค่ะ ที่เราจะเอามาปักชำนะคะยายปังก็ลิใบออกหมดแล้วนะคะ นะคะ ในกระถางนี้ก็เหมือนกันค่ะ ที่ยายปันเลือกมา เห็นไหมคะ ต้นเขาก็จะลำใหญ่ ต้นเขาก็จะใหญ่ก็แตกออกมาเยอะเลยเห็นไหม แตกออกมาให้เรากิน ลำต้นเล็กก็แตกเหมือนกัน เห็นไหม เดี๋ยววันนี้ยายปันจะพาไปปักชำแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็ให้เขาติดง่ายด้วยค่ะก่อนอื่นนะคะยายปันก็เอากาบมะพร้าวสับรองก้นกระถางแล้วค่ะ ดินปันก็เตรียมเอาไว้แล้วค่ะ จะเป็นดินร่วนซุยนะคะ แล้วก็จะมีกาบมะพร้าวสับผสมเอาไว้ด้วย แล้วก็มีปุ๋ยคอกแค่นั้นเองค่ะ ให้เป็นดินร่วนซุย จะเป็นดินถุงก็ได้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะยายปันก็จะใช้ดินลงกระถางก่อนยายปันจะใส่ดินแค่นี้นะคะ จะไม่ให้เขาเต็มกระถางค่ะ แล้วเราก็ใช้น้ำรด ใช้น้ำรดก่อน ให้ดินเขาชุ่มน้ำก่อนค่ะ ค่ะนะคะ ที่เราซื้อมาเนี่ยค่ะ ที่อ่อนๆแบบนี้นะคะ ที่เขาอ่อนๆแบบนี้ตัดออกเลยค่ะ เอาแต่ก้านลำที่เอาแต่ก้าน ใบที่เขาแข็งๆนะคะ ส่วนปลายนะคะ ตัดได้เลยค่ะ จะปักตรงปักเอียงได้หมดนะคะยายปันจะปักแค่สามกิ่ง เวลาแตกพุ่มออกมานะคะ ใบเขาก็เต็มกระถางแล้วค่ะ เพราะกระถางเราเล็ก พอปักเสร็จแล้วนะคะ ให้กดเลยค่ะ กดให้แน่น ยายปันก็ปักลงไปประมาณสองนิ้วค่ะ ค่ะ กดแบบนี้นะคะ กดให้แน่น ทำง่ายๆค่ะ ปักแค่นี้นะคะ ต่อมานะคะยายปังก็จะมาเติมดิน ที่ยายปานปักชำนะคะ ไม่เติมดินเต็มกระถางก็เพราะว่าเราต้องเติมดินนะคะบำรุงใส่ปุ๋ยให้เขาช่วงที่เขาแตกยอดเนี่ยค่ะแล้วเขาจะได้ใบใหญ่ใบเขียวนะคะ ส่วนดินนะคะยายปางก็ผสมปุ๋ยคอกเอาไว้แล้วนะคะ ก็ผสมดินค่ะ ก็เติมลงไปเลย ต่อมานะคะยายปังก็จะพามาใส่ปุ๋ยค่ะ ให้เขาแตกยอดเร็วใบใหญ่ใบเขียวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำกันเลยค่ะ ปุ๋ยนะคะที่ยายปันใช้วันนี้ค่ะ จะเร่งการแตกยอดให้กับ ใบโหระพาของเรานะคะ ก็จะมีนี่ค่ะกะปินะคะยายปันจะใช้กะปิ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ แล้วก็ เร่งการติด แตกยอดละลายกะปิก่อน ปลูกใหม่ๆนะคะ เร่งการติดรากได้อย่างดีเลยนะคะกะปิเนี่ยค่ะ ยายปันจะใส่ไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะใส่เฉพาะใบโหระพาค่ะ ครึ่งช้อนชานะคะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะยายปันจะใส่ไปหนึ่งฝาค่ะ รากเร่งการเจริญเติบโตได้อย่างดีค่ะ ใส่นิดเดียวค่ะ ละลายให้เข้ากัน ละลายให้ดีนะคะ ต่อมานะคะยายปังก็จะใช้ ใส่น้ำไปค่ะ หนึ่งลิตรนะคะ เทลงไปเลยค่ะ คนนะคะให้เขาละลาย ปังก็จะใช้รดเลยนะคะ ที่เราปักชำใหม่ๆนะคะ ใช้รดเลยค่ะ รากจะติดเร็วมากเลยนะคะ ส่วนกระถางนี้นะคะ ที่เขาติดแล้วเนี่ยค่ะ ใช้รดเลยค่ะ เขาจะแตกยอดได้อย่างเร็วเลยนะคะ แล้วก็ใบใหญ่ใบเขียวด้วยค่ะ ถ้าเกิดเขาติดแล้วแบบนี้นะคะ ยายปันจะใช้รดอาทิตย์ละครั้งค่ะ ปุ๋ยนะคะ เร่งการแตกยอด แตกใบได้งามแบบนี้นะคะ เราใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ไม้ประดับ วิธีปักชำก็ปักชำง่ายๆค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยให้กับ ใบโหระพาของเรานะคะ เขาจะได้แตกยอด แตกใบใหม่ออกมาใบเขียวงามค่ะ เราไม่ต้องไปหาซื้อนะคะ มีไว้สองสามกระถางในบ้านแล้วก็มีผักปลอดสารพิษไว้เก็บกินแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ